สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับดอกบัว แต่จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ มาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ บัวนะคะเป็นหนึ่งในบรรดาดอกไม้นะคะ ที่ผู้คนนิยมใช้กันทั่วโลก ทั้งในการปลูกเป็นไม้ดอกและไม้ประดับนะคะ โดยดอกบัวนะคะได้รับขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งไม้น้ำ อีกทั้งนะคะยังถือเป็นสัญลักษณ์ของคุณงามความดีด้วยนะคะ อย่างเช่นการเปรียบเทียบดอกบัวกับคนสี่เหล่านะคะ ในปัจจุบันนะคะได้มีการประดิษฐ์ดอกบัวมากมายหลายรูปแบบ ทั้งรูปแบบจากพลาสติก จาก ผ้าใยบัวนะคะ หรือจากหลอดและอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เฟิร์นจึงจะมาเสนอวิธีการประดิษฐ์ดอกบัวจากการพับกระดาษกันค่ะ โดยวิธีการพับเนี่ยนะคะ พับได้ง่ายค่ะ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นได้ด้วยเนาะ โดยการพับดอกบัวของเฟิร์นนะคะ ใช้วัสดุเพียงแค่อย่างเดียวเลยก็คือ กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส1แผ่นค่ะ โดยอาจจะใช้วัสดุอื่นนะคะ ในการทำเป็นก้านบัวหรือใบบัวเพิ่มด้วยนะคะ อย่าง วันนี้เนาะเฟิร์นก็มี อันนี้เป็น เหล็กนะคะ แล้วก็พันด้วย พลาสเตอร์เขียวนะคะ ให้เป็นก้านบัวเนาะเดี๋ยวเผื่อจะได้ใส่ก้านให้ดูก็ด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มวิธีการแรกกันเลยนะคะ ก็คือนำกระดาษ สี่เหลี่ยมจัตุรัสมา1แผ่นนะคะ จะสีอะไรก็ได้สีชมพูหรืออะไรก็ได้นะคะ แนะนำว่า ให้เป็นกระดาษอ่อนนะคะ ไม่ให้ใช้กระดาษแข็ง เพราะว่ากระดาษแข็งอ่ะ มันจะมีความแข็งทำให้เราพับยากค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจับมุมชนมุมก่อนเลยนะคะ เพื่อให้มันกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ได้สามเหลี่ยมอย่างนี้แล้วนะคะ พับมุมเข้าหามุมอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็กรีดให้เป็นเส้นนะคะ ให้เส้นเห็นชัดขึ้นเนาะ จะได้เป็นกากบาทตรงกลางอย่างนี้ แล้วเราก็พับมุมนะคะ เข้าหาตรงกลางค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกด้านเลยเนาะ อันนี้คือพับเข้าหาตรงกลางแล้วเนาะ ทำซ้ำนะคะ โดยพับเนี่ย พับเข้าหาจากมุมนะคะ เข้าหาตรงกลางอีก2ครั้งนะคะ ในระหว่างที่พับนะคะ แนะนำว่าให้กรีดเส้นไปด้วยเนาะ เพื่อเส้นจะได้คมชัดนะคะ โอเคค่ะ เมื่อพับครบ3ครั้งแล้วนะคะ เราจะได้เป็น สี่เหลี่ยมรูปเล็กอย่างนี้นะคะ ให้เราพลิกกลับอีกด้านหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็พับจากมุมนะคะ เข้าหาตรงกลางเหมือนเมื่อกี้นึงเลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ เข้าอย่างนี้นะคะ เราจะได้เป็นรูปแบบประมาณนี้นะคะ ก็คือพับเข้ามาอย่างนี้ จะเป็นทั้งหมด4ด้านเลยนะคะ เสร็จปุ๊บ พับตรงมุมเนี่ยค่ะ พับเข้ามานิดนึง เป็นการเก็บมุมนิดนึงนะคะ ทำทุกด้านเหมือนกันนะคะ นี่ พับเก็บมุมเล็กน้อย ฮึบ โอเคค่ะ แล้วขั้นตอนสำคัญนะคะ คือเอานิ้วโป้งกดตรงมุมที่เราพับไว้นะคะ เอานิ้วชี้อีกมือหนึ่งนะคะ จับดอกข้างหลัง แล้ว ดึงบิดขึ้นมาข้างหน้าค่ะ จะได้เป็นดอกอย่างนี้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเอานิ้วโป้งเนี่ยจับตรงที่เราพับไว้ ตรงนี้นะคะ คือตรงที่เราไอ้นี่จับไว้ เอานิ้วชี้อีกฝั่งนี้นะคะ จับกดดันไปข้างหลัง ดึงค่ะ จะได้เป็นกลีบดอกบัวขึ้นมานะคะ ทำอย่างนี้กับทุกอันเลยเนาะ จะได้เป็นดอกบัวชั้นแรกอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทำชั้นที่2ขึ้นมา ก็คือ ก็กดขึ้นมาปกติเลยค่ะ จับดึงขึ้นมาเรื่อยๆ ทุกชั้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราพับไป3ชั้นเนาะ เราก็ดึงออกมาให้ครบทุกชั้นเลยนะคะ ตัดรูปดอกให้ตูมสวยให้สวยนะคะ ให้มัน บานสวยพอดีกันเนาะ แล้วเราก็จะได้แล้วนะคะ เป็นดอกบัวสวยๆอย่างนี้ เราสามารถพับแบบพับกลีบดอกอย่างนี้นะคะ ได้ให้มัน เป็นคล้ายๆกับบัวบานนิดนึงได้นะคะ โดย ดอกบัวอันนี้ สามารถนะคะนำไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นได้ เช่นเอาไปพับกับผ้านะคะทำเป็นผ้าอาบน้ำฝนถวายพระสงฆ์หรือว่านำไป เจาะรูตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็นำเทียนใส่เป็นเชิงเทียนได้นะคะ เพื่อกันไม่ให้น้ำเทียนหล่นใส่มือ แล้วก็อีกทั้งนะคะ ยังสามารถนำไป ประดับตกแต่งร่วมกับดอกไม้อื่นๆนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเงินจากดอกไม้จริงได้นะคะ เพราะว่าดอกไม้จริงเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานเนาะ แล้วเปลืองเงินด้วยนะคะ แพงนะคะ ก็สามารถใช้ดอกไม้ที่เราประดิษฐ์เนี่ยทำได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะใส่ก้านให้ดู เนี่ย ฮึบ เจาะลงไปตรงกลางนะคะ เป็นก้าน เราก็จะได้ก้านดอกบัวนะคะ เอาไปประดับใช้กับดอกไม้อื่นๆได้นะคะ หรือไม่ก็จะทำไปตั้งโต๊ะ หรือว่าถ้าใส่เชิงเทียนก็จะเป็นเชิงเทียนอย่างนี้เนาะ เป็นเชิงเทียนในการจุดเทียนนะคะ ในการถวายเทียนอะไรต่างๆได้นะคะ แล้วเฟิร์นก็ต้องขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ